สวัสดีครับ Yaris 2017 แท้ๆครับ กลิ่นใหม่ยังอยู่ครับ มาดูกันว่าเจ้า Yaris 2017 ตัว E คันนี้มีชนหนักชนเบาชนหนักพลิกคว่ำคว่ำตายหาเหวอะไรหรือเปล่า ขออนุญาตครับ เริ่มจากด้านขวา เดี๋ยวไปรอผมที่ด้านขวาได้เลยครับ สิ่งที่ถืออยู่ก็คือ Book Service นั่นแปลว่าสบายใจได้ 100% ว่าไมล์แท้ชัวร์ๆต่อครับเชิญครับ ถ่ายเลขไมล์ต่างๆ ถ่ายสภาพเบาะสภาพอะไรต่างๆ ตามสบายครับ นี่ ไมล์ 52,800 กิโลครับถ่ายสภาพเบาะอะไรต่างๆ ตามสบายปุ่มควบคุมเครื่องเสียงพวงมาลัยโน่นนี่นั่นต่างๆ ต่อมาครับ ขออนุญาตครับ นี่ครับ เดิมสนิทเดิมสนิท ถ่ายน็อตประตูตามสบายครับ เชิญครับ เชิญครับ ไปต่อกันที่ด้านหลัง คันนี้ 2017 แท้ๆเลยนะครับ หน้าใหม่แล้วนะครับ อ่ะ เชิญครับ เบาะหลังดูออกเลยครับ แทบไม่เคยนั่งเลยอ่ะ ต่อ เชิญครับ ก่อนที่ผมจะเปิดฝาท้ายให้ดู สิ่งหนึ่งที่อยากให้เอาเลขครับ ผมใช้คำว่าผมกล้าเอาเลขทะเบียนให้ไปเช็คตามสบายนะครับ เพราะอะไรเราค้าขายตรงไปตรงมาเชิญครับ ไปเชิญ อ่ะเอาจากบนลงล่างก็แล้วกันเนาะน็อตไม่มีขยับครับรางน้องรางน้ำอะไรต่างๆ เดิมสนิท และมาต่อเชิญครับ ถ่ายเลยครับ ทรงซีลต่างๆ ดูออกว่ามันเดิมจริงๆ ถ่ายด้านในอีกตามสบาย จะบอกว่าการที่เรารีวิวแบบนี้ เพราะอะไรครับ ลูกค้าบางท่านมาจากต่างจังหวัด เขามาด้วยความหวังครับ ว่าภาพมันต้องตรงปกครับ ไม่ใช่มานั่งหลอกเขา อย่างเดือนที่แล้วอะครับ ก็ Mazda 2 ผมขายไปคันหนึ่งลูกค้ามาจากเมืองกาญครับอำเภอศรีสวัสดิ์ต่อครับ เชิญครับ เชิญครับ แกะให้ดูด้วยใจเย็นๆใจเย็นๆนี่ครับ เชิญครับ เดิมสนิทน็อตไม่มีขยับครับ ต่อมาเชิญครับ เพลทจะอยู่ด้านซ้ายนะครับ ดูได้เลยครับ ผลิตนี่นิ้วรอไปแล้วนี่ กันยาปี17ครับ เปิดให้ดูขนาดนี้เลยครับนี่ด้วยนี่ด้วย นี่อุ้ยใหม่สักครู่นะมันใหม่มากเลยเหนียว ดูเลย นี่ ประเภทที่ว่าชนเบาชนหนักพลิกคว่ำ คว่ำตายหาเหวอะไรสบายใจได้ไม่มีครับค้าขายรถสวยราคาสมเหตุสมผลเมื่อกี้ดูไปด้านเกือบทุกด้านแล้วเหลือด้านหน้าถูกต้องไหมคันนี้เดิมโคตรเดิมสนิทน็อตไม่มีขยับอย่าเพิ่งเชื่อครับอย่าเพิ่งเชื่อ อย่าเพิ่งเชื่อครับ เดี๋ยวนี้คนที่โกงแม่งเยอะครับผมบอกให้อย่าเพิ่งเชื่อผมครับไปดูความเป็นจริงกันดีกว่าเชิญครับ ก่อนจะเปิดให้ดูก้มต่ำนิดนึงครับ ยาง ดันลอปนะจ๊ะ อินเซฟนะครับ ปี19ครับ ภาษี พฤศจิ สิ้นปีหน้าเกือบหมดปีเนี้ยหมด64 1 พฤศจิกา อันนี้ไฮไลท์เลยครับ ไฮไลท์ของคันนี้เลยครับมาเชิญ ถ้าบอกว่าแบบนี้ยังไม่สวยไม่เดิมบอกตรงๆไม่ต้องซื้อรถขับแล้วครับนี่ครับ เดิมสนิท นี่ครับเดิมสนิท สติ๊กเกอร์ต่างๆเดิมสนิท นี่ครับ น็อตไม่มีขยับเชิญครับเชิญครับ อย่าเพิ่งไปครับลูกค้าบางคนมาไกลอยู่ไกลครับอยากให้เขาเห็นครับนี่ครับ สงซุ้มต่างๆเดิมหมดครับ โครงคานนี่ ไปขวาไปโทษทีไปซ้ายพูดผิด ไม่เป็นไรผมไม่ปิดวะเปิดไปเลยเสียจะได้ไม่เสียเวลา บอกอย่างนี้ การที่เราซื้อรถที่สวย สวยๆขับอะครับ ข้อหนึ่งครับคือวันหนึ่งที่เราไม่ใช้คันนี้แล้ว สิ่งหนึ่งแน่ๆครับ เวลาเราไปขายใครก็ไม่มีใครมากดราคาลูกค้าได้ครับ เพราะมันสวยมันเดิมโอเคไหมคันนี้ 395,000 บาท 395,000 บาท แจ้งราคานี้ net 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 เลย นะครับค่าผ่อนกี่บาท ค่าผ่อนผมขออนุญาตคำนวณจาก6ปี เดือนละ 7,990 บาท 7,990 บาท 6 ปี นะจ๊ะ เบอร์โทรดูข้างบนได้เลยครับ 081485 เลข 04 ตัว เต็นท์ชื่อรถบ้านโลมาน้อย อยู่มีนบุรี กรุงเทพกด Google Map มา ก็ได้นะจ๊ะ เอาล่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ แต่ยังอาจจะยังไม่ได้ซื้อคันนี้ไม่เป็นไร กดแชร์กดไลค์ด้วยเนาะ ช่วยกันทำมาหากินก่อนเจ๊งนะครับ สวัสดีครับ